ยัง
ครับ
ที่สอง
มาวันหยุดราชการผมเกรงใจมากเลยนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ดีใจอ่ะ
อยู่ในพื้นที่กันทั้งนั้นครับอาจารย์
ครับ Nice to meet you. ยังไม่เคยได้ขออะไร
สร้างตึกเหรอคะตึกอะไรคะ
สร้างตึก
จะเป็นห้องผ่าตัดรวมกับห้องผู้ป่วยด้วย
ค่ะหอพิเศษใช่ไหมคะ
ครับ
เจ็ดกี่ชั้นนะคะ
7อันนั้นตึกนั้นประชาชนจะร่วมกันสร้าง
อ๋อค่ะ
แต่ตึกที่จะขอมาจะเป็นอีกตึกหนึ่งเป็นอาคารผ่าตัดกับอาคารอุบัติเหตุครับ
ตึกทั้งหลายที่เห็นอยู่ทุกวันนี้เป็นตึกที่ ประชาชน บริจาคบ้างแล้วก็เงินบำรุงดูแลแต่โรงพยาบาลบ้างแต่ว่าคราวนี้จะ
โรงพยาบาลบ้าง
ขอสนับสนุนจากรัฐบาล
150 ล้าน
ประมาณ
ก็อันนี้ ที่เคลื่อนที่ไป
ค่ะ
นะครับเป็นรถผ่าตัดเป็นห้องผ่าตัดเคลื่อนที่ เตียงสองเตียงปกติผมผ่าตัดมันเตียงเดียวนั่นแหละทำเสร็จแล้วผมไปนั่งพักผ่อนสักหน่อยมาทำต่อแต่คุณหมอพรเทพนี่ไม่พัก พอทำเตียงนี้เสร็จ ตรงนี้เตรียมพร้อมแล้วพอทำอันนี้เสร็จปั๊บเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเครื่องถุงมือเปลี่ยนต่างๆย้ายมันทำตรงนี้เลย30 นาทีพัก15 นาที
อันนี้ทำโดยจากอเมริกาเลยครับหมอทีมจากอเมริกาเข้ามาวิจัยครับเพราะเขาก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วการทำนั้นมีคุณภาพขนาดไหน
สรุปแล้วผ่าที่นี่หมอตา10 คน
ครับ
ผ่าได้ปีละประมาณ 10,000 ราย
ครับ
10,000 ตา 10,000 ตา
อันนี้เป็นจอมาจออาจารย์เลยถ่ายภาพนี้ออกมาแล้วขึ้นที่จอเนี่ยถ่ายคนไข้ทุกห้องจะเป็นเหมือนกันหมดนะแต่ที่นี้ขึ้นจอไว้ให้เราก็เลยโชว์ห้องนี้แทน ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้อาจารย์เป็น OCT เป็นตัวสแกนเลเซอร์ที่ส่งมาจากห้องตรวจวิพิเศษ นะครับ
นี่คือหมอเรติน่าดูแล้ว
ครับอาจารย์ตอนนี้มันเป็นดูพวกประสาทตาสมัยก่อนจะต้องใช้ electroscope ดูนะครับแต่ว่าตอนหลังที่ใช้หมอตาใช้ส่องเลนส์เข้าไปแต่ว่าตอนนี้แค่ไม่ต้องส่องอาจารย์มันเป็นสามมิติฮะ
มาดูในนี่เลย
ใช้เลนส์สามมิติดูเลยอาจารย์เราจะเห็นขาด cup disc ratio อะไรเงี้ยได้หมดเลยครับเพราะฉะนั้นเราสามารถถ่ายรูปก็เปรียบเทียบกันหลังๆ glaucoma นี่ใส่ยากขึ้นนะอาจารย์ ดูแค่ตาเราจะดูแค่ตรงที่ตา cup disc ratio เป็นในตา
นี่ก็บริจาคเหมือนกันครับ
ตัวนี้ที่ตัวแพงสุดอาจารย์ตัวนี้ก็คือ Heidelberg Seven Bay ฮะ ตัวนี้ฉีดสีเกี่ยวกับที่ถ่ายภาพประสาทตาเปิดมามี retina สามคนที่นี่ เราก็เลยจำเป็นต้องมีเครื่องมือ
นี่แหละค่ะ สาเหตุที่เราจะต้องนำรถผ่าตัดเคลื่อนที่เดิน
บริการประชาชนในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศที่จักษุแพทย์และเครื่องมือผ่าตัดต้อนั้นไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยแพทย์อาสากลุ่มนี้ตอนนี้ได้ขยายพื้นที่ข้ามประเทศไปผ่าตัดให้บริการประชาชนในกัมพูชาด้วยนะคะเพื่อช่วยเหลือในการสลายต้อกระจกและต้อเนื้อให้กับผู้ป่วยได้กว่า110 คนภายในเวลาเพียง2 วันค่ะ